นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ในมหาปทานสูตร พระผู้มีพระภาค ทรงเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟัง ถึงองค์อรหันตสัมมาสัมพุทธะแต่ละพระองค์ที่อุบัติขึ้นในโลก ซึ่งความโดยรวมแล้วแต่ละพระองค์ต่างล้วนมองเห็นสภาพธรรมที่เป็นไปได้ยาก ในหมู่มนุษย์ที่จะเข้าใจธรรมได้โดยง่าย ผู้ที่เข้าใจธรรมได้เห็นธรรมได้ ต่างล้วนมีอินทรีย์บารมีที่ต่างสะสมมาเป็นเวลาไม่มีประมาณ กระทั่งอินทรีย์ที่แก่กล้า ทรงเปิดประตูอมตะ เส้นทางแห่งโลกุตระ จะต้องมีการสะสมกำลังแห่งอินทรีย์ ดังที่ทรงตรัสกับภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมอันไพเราะในเบื้องต้น ในท่ามกลางในที่สุด พร้อมทั้งอรรถะทั้งพยัญชนะ ประกาศพรหมจรรย์อันบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง คือธรรมหมวดหก หกหมวด ในส่วนของผัสสะว่า ก็ข้อที่เรากล่าวดังนี้ว่าพึงทราบหมวดผัสสะหก นั่นเราอาศัยอะไรกล่าวแล้ว คือบุคคลอาศัยจักษุและรูปเกิดจักษุวิญญาณ ความประจวบของธรรมทั้งสามเป็นผัสสะ อาศัยโสตะและเสียงเกิดโสตะวิญญาณ ความประจวบของธรรมทั้งสามเป็นผัสสะ อาศัยฆานะและกลิ่นเกิดฆานวิญญาณ ความประจวบของธรรมทั้งสามเป็นผัสสะ อาศัยชิวหาและรสเกิดชิวหาวิญญาณ ความประจวบของธรรมทั้งสามเป็นผัสสะ อาศัยกายและโผฏฐัพพะเกิดกายวิญญาณ ความประจวบของธรรมทั้งสามเป็นผัสสะ อาศัยมโนและธรรมารมณ์เกิดมโนวิญญาณ ความประจวบของธรรมทั้งสามเป็นผัสสะ ขณะเดียวกันทรงจำแนกปฏิจจสมุปบาทในส่วนของผัสสะว่า ก็ผัสสะเป็นไฉน ผัสสะหกหมวดเหล่านี้คือจักขุสัมผัส โสตสัมผัส ฆานสัมผัส ชิวหาสัมผัส กายสัมผัส มโนสัมผัส นี้เรียกว่าผัสสะ จะเห็นว่าเรียกชื่อผัสสะเหมือนกัน แต่เมื่อบัญญัติในบทพยัญชนะที่ต่างกัน กล่าวคือในธรรมหมวดหกทรงใช้คำว่าอาศัย ซึ่งโดยความหมายก็คือทวยะ เป็นส่วนสองวิญญาณอาศัย วิญญาณอาศัยเป็นธรรมสามประการ ขณะที่ผัสสะหกใช้บทพยัญชนะว่าจักขุสัมผัส โสตสัมผัส เป็นต้น จากบทบัญญัติที่ใช้พยัญชนะที่ต่างกันนี้ จะต้องมีความต่างในระหว่างสัมผัสกับผัสสะ อย่างไรก็ดี อายตนะที่หกคือใจ ซึ่งเป็นส่วนของนาม นามกับนาม ทรงใช้คำว่ามโน มโนวิญญาณ มโนสัมผัส เมื่อทรงใช้คำว่าอาศัย ซึ่งโดยความหมายก็คือเป็นทวยะ เป็นส่วนสองวิญญาณอาศัย เป็นธรรมสามประการ กับคำว่าจักขุสัมผัส โสตสัมผัส เป็นต้น นั่นก็แปลว่าสัมผัสกับผัสสะนั้น จะต้องมีลำดับในการเกิด ทรงร้อยเรียงลำดับการเกิดแห่งผัสสะ ผัสสะสัมผัส สัมผัสผัสสะ อะไรเกิดก่อน อะไรเกิดหลัง มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาส มหาตัณหาสังขยสูตร เหตุแห่งการเกิดในครรภ์ประกอบด้วย มารดาบิดาอยู่ร่วมกัน มารดามีฤดู ทารกที่จะมาเกิดก็ปรากฏ ตรัสกับท่านพระอานนท์ การที่จะเป็นสัมผัสได้ การที่จะเรียกสัมผัสได้จะต้องมีกายมีรูป หากกายหรือรูปไม่มี การสัมผัสเพียงแต่ชื่อ หรือกายรูปไม่มี จะมีการกระทบนั้น ไม่ใช่ฐานะเป็นไปไม่ได้ ไม่มีรูปไม่มีกายจะเรียกว่ามีการสัมผัส มีการกระทบนั้นเป็นไปไม่ได้ คนที่ตายแล้วจะมีสัมผัส มีการกระทบ มีความรู้สึก ไม่ใช่ฐานะเป็นไปไม่ได้ เมื่อมีกายมีรูปแล้ว ส่วนแห่งวิญญาณคือทารกที่จะมาเกิดก็ปรากฏ แปลว่านามรูป รูปนาม รูปคือมหาภูตะ ซึ่งก็คือ ในทันทีที่มารดาบิดาปฏิสนธิความเป็นรูป รูปที่เป็นมหาภูตะอันประกอบด้วย ดินน้ำไฟลมก็บังเกิดครบถ้วนแล้วในครรภ์ของมารดา ขณะเดียวกันนามคือส่วนของใจ ทารกที่จะมาเกิดก็ปรากฏเป็นส่วนของนาม นั่นก็คือนามรูปรูปนาม เป็นธรรมสองประการ นามรูปรูปนามธรรมสองประการเป็นสัมผัส สัมผัสที่ต่างอิงอาศัยซึ่งกันและกัน ไม่มีส่วนใดแยกจากกัน ความประชุมพร้อมแห่งปัจจัยสามประการ นั่นแหละความเป็นรูปกับนาม นามกับรูป ธรรมสองประการเป็นสัมผัส ความเป็นสัมผัส ความเป็นธรรมสองประการ มีได้ด้วยประการฉะนี้ เมื่อรูปนามนามรูปบังเกิดขึ้นแล้ว ในครรภ์แห่งมารดา กระบวนการธรรมชาติก็พัฒนาการโดยลำดับ กระทั่งเกิดมีอายตนะภายใน และเมื่อครบกำหนดทารกก็คลอดออกมา สัมผัสกับผัสสะอะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลัง ในบทว่าทารกที่จะเกิดทรงใช้คำว่าเหตุปัจจัยแห่งธรรมสามประการ มารดาบิดาอยู่ร่วมกัน มารดามีฤดู ทารกที่จะมาเกิดก็ปรากฏ สภาวะตรงนี้อยู่ในช่วงรูปกับนาม เป็นธรรมสองประการ อาศัยกันและกัน จึงเป็นได้เพียงการสัมผัส ขณะเดียวกัน อาศัยทวยะเป็นส่วนสอง ความประชุมพร้อมหรือความประจวบพร้อม แห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะ พระองค์ใช้คำว่าธรรมสามประการเป็นผัสสะ นั่นก็แปลว่าสัมผัสคือธรรมสองประการอันได้แก่ รูปกับนาม นามกับรูป แต่ธรรมสามประการเป็นทวยะเป็นส่วนสองวิญญาณอาศัย ทวยะหรือส่วนสองแปลว่าอายตนะภายในกับอายตนะภายนอก นั่นก็คือสัมผัสเป็นนามรูปเป็นธรรมสองประการ แต่ผัสสะอาศัยทวยะเป็นส่วนสอง คืออายตนะภายในกับภายนอก วิญญาณอาศัย เป็นธรรมสามประการเป็นผัสสะ ความเป็นสัมผัสคือนามรูปเป็นธรรมสองประการ ที่ยังไม่ปรากฏอายตนะ แต่ผัสสะอาศัยทวยะหรือส่วนสอง วิญญาณอาศัย มีความต่างกัน กล่าวคือธรรมสองประการที่เป็นสัมผัสนั้นเป็นมาตั้งแต่เหตุปัจจัยสามประการ คือตั้งแต่ปฏิสนธิ ซึ่งอายตนะยังไม่ปรากฏก็ได้ ธรรมสองประการที่เป็นสัมผัสนั้นเป็นมาตั้งแต่เหตุปัจจัยสามประการ คือตั้งแต่ปฏิสนธิ ซึ่งอายตนะยังไม่ปรากฏก็ได้ แต่ผัสสะอาศัยทวยะหรือส่วนสอง คืออายตนะภายในกับภายนอก สัมผัสหรือนามรูปมีมาตั้งแต่ปฏิสนธิ ส่วนผัสสะจะมีได้ก็ด้วยอายตนะภายในกับภายนอกปรากฏแล้วเท่านั้น เมื่อร้อยเรียงลำดับอย่างนี้แล้ว ผู้เป็นบัณฑิตย่อมรู้แจ้งแทงตลอดว่า สัมผัสกับผัสสะอะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลัง สาธุ